สวัสดีครับสำหรับไผ่น้ำเต้าทองแคระนะครับ กระถางนี้ทางน้อง อ่าท่านหนึ่งนะครับ ติดต่อมาจาก อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ทางสวนก็กำลังจะทำการแพ็คจัดส่งนะครับ เลยถือโอกาสถ่ายบันทึกเก็บเอาไว้นะครับ รวมทั้งให้น้องได้ชมก่อนทางสวนทำการจัดส่ง ลากทะลุกระถางเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นหน่อใหม่นะครับ หน่อใหม่ข้อถี่ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจปลูกไผ่น้ำเต้าทองแคระก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปเลี้ยงแล้วก็ตัดนะครับ ตัดสั้น แล้วก็ควบคุมการแตกใบของเขานะครับ อาจจะเลี้ยงในกระถางบอนไซนะครับ แบบ หากระถางสวยๆนะครับ เลี้ยงเขาก็ได้